สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ การอัดหน้าจอนะคะ คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ มีวิธีง่ายๆเลยค่ะ แต่คอมพิวเตอร์ของทุกคนนะคะ ต้องเป็นระบบ Windows สิบ นะคะ ไปอัพให้เรียบร้อยค่ะ มี Windows สิบ เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราไปอัดหน้าจอกันค่ะ
สมมุติว่าตอนนี้เรากำลังสอนอยู่นะคะ เราก็ต้องการจะอัดหน้าจอนี้นะคะ เป็นไฟล์วิดีโอนะคะ ให้ทุกคนดูที่แป้นพิมพ์นะคะ ให้กดปุ่ม Windows นะคะ พร้อมกับปุ่ม G นะคะ กดไปหนึ่งครั้งนะคะ กดพร้อมกัน จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ค่ะ ให้ทุกคนคลิกไปที่จุดกลมๆนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นการบันทึกหน้าจอแล้วค่ะ ตอนนี้หน้าจอของเราก็กำลังบันทึกอยู่นะคะ เมื่อต้องการหยุดบันทึกก็ให้กดปุ่มหยุดนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่าไฟล์วิดีโอของเรานะคะ อยู่ที่ไหนค่ะ ไปดูกันค่ะ ทุกคนก็เข้ามาที่ My Computer เลยนะคะ ดูแถบด้านซ้ายนะคะ คลิปของเราที่บันทึกไว้นะคะ จะอยู่ที่โฟลเดอร์ Capture นะคะ ลองคลิกเข้าไปดูเลยค่ะเราก็จะเห็นไฟล์วิดีโอที่เราบันทึกไว้นะคะ ซึ่งเราสามารถตัดคลิปก็ได้นะคะ ถ้าไฟล์ใหญ่มากเกินไปเนี่ย บางครั้งถ้าเราจะไปส่งใน ไลน์ เนี่ย มันก็จะส่งไม่ได้นะคะ เราก็ต้องตัดคลิปก่อนนะคะ ก็ให้ไปดับเบิลคลิกนะคะ ที่คลิปของเรานะคะ แล้วก็ไปกดแก้ไขนะคะทุกคนลองทำดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ยังไงฝากติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ